สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะพูดถึงปรากฏการณ์ครั้งสำคัญนะคะ นั่นก็คือปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เป็นเกษตราธิบดีนั่นเองค่ะ ซึ่งดาวพระจันทร์นั้นมีอิทธิพลต่อสรรพสิ่งบนโลกนะคะ การเปลี่ยนแปลงหรือการเกิดเพ็ญของดาวพระจันทร์ในครั้งนี้ ก็ย่อมส่งผลกระทบต่อสรรพสิ่งบนโลกนั่นเองค่ะ เรามาเช็คกันเลยว่าในแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวพระจันทร์เพ็ญในครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายน จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงที่เกิดพระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะในวันที่ 6 เมษายน ปี 2566 นั้น ดาวพระจันทร์ได้เกิดเพ็ญในเรือนอริ นั่นก็คือเกิดเพ็ญที่ราศีกันนั่นเองนะคะ และการเกิดเพ็ญหรือเกิดพระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้ จะส่งอิทธิพลส่งผลต่อคุณยาวไปประมาณ 1 เดือนกันเลยทีเดียวค่ะ การเกิดเพ็ญที่เรือนอุปสรรคแบบนี้ ชาวลัคนาราศีเมษไม่ต้องตกอกตกใจหรือว่าเกิดความกังวลมากจนเกินไปนะคะ แน่นอนว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คุณจะมีเรื่องยุ่งยากใจ มีความกังวลใจเข้ามา มีความเครียดนะคะ หรือมีปัญหามีอุปสรรคในด้านการงานด้านการเงินหรือเรื่องอื่นๆเข้ามาบ้าง แต่พอวันที่ 19 เมษายน ปี 2566 ดาวพระพฤหัสซึ่งถือเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวใหญ่ค่ะ จะโคจรเข้ามาทับเนื้อทับตัวคุณ ทับลัคนาราศีเกิดของคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆก็ใกล้จะเข้ามา สิ่งดีๆจะมาเกื้อกูล สิ่งดีๆจะมา support ตัวคุณนั่นเองนะคะ ดังนั้นในช่วงที่เกิดเพ็ญในเรือนอริครั้งนี้ ก็เกิดเพียงแค่ระยะเวลาไม่ได้นานมากมายนักนะคะ หลังจากดาวพระพฤหัสมาทับตัวความเป็นอริของดาวพระจันทร์ที่มาเกิดเพ็ญในครั้งนี้ก็จะค่อยๆคลี่คลายลงไปค่ะ ดังนั้นในระยะนี้ชาวลัคนาราศีเมษคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินการทองค่ะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นหนี้เป็นสินชาวเมษบางคนไม่เคยเป็นหนี้ก็อาจจะได้เป็นหนี้บางคนได้ไปกู้บางคนไม่ได้ไปกู้แต่เป็นค้ำประกันหรือบางคนนะคะอาจจะมีเกณฑ์ไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนนะคะโดยที่ใช้เงินแบบเยอะจำนวนมากเทหมดหน้าตักอะไรก็ว่ากันไปช่วงนี้อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังและรอบคอบให้มากขึ้นชาวลัคนาราศีเมษบางคนนะคะอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบายด้วยเช่นกันค่ะถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็อาจจะเป็นคนใกล้ตัวคนในครอบครัวที่ป่วยไข้ไม่สบายนะคะอยู่ดีๆปวดตามสายตาหรือว่าอยู่ดีๆปวดกล้ามเนื้ออยู่ดีๆเป็นโรคกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเกิดแบบฉุกเฉินฉับพลันได้เช่นกันค่ะไม่พอเท่านั้นการที่ดาวพระจันทร์มาเกิดเพ็ญในเรือนอริแบบนี้ต้องระมัดระวังการทะเลาะกับญาติพี่น้องค่ะต้องระมัดระวังการมีปัญหากับคนในครอบครัวค่ะโดยเฉพาะคนเพศหญิงคนเพศแม่ที่อาจจะมีปัญหากับคุณในช่วงนี้ก็เป็นไปได้หรือชาวลัคนาราศีเมษบางคนอาจจะทะเลาะกับแฟนหรือคนรักคู่รักก็ได้นะคะคือในช่วงนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามมันจะมีปัญหาจุกจิกใจเกี่ยวกับเรื่องของคนเข้ามาค่ะอาจจะเจอคนที่พูดจาไม่รู้ความไม่รู้จักกาลเทศะอาจจะเจอคนที่ ทำงานไม่เป็นอาจจะเจอคนที่ทำให้งานล่าช้าแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าเจอกับคนที่ทำให้คุณเดือดร้อนก็ได้เช่นกันในระยะนี้มันมีเกณฑ์เป็นไปได้และชาวลัคนาราศีเมษบางคนอาจจะได้ใช้เงินไปกับการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถรีโนเวทบ้านนะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของการเพิ่มเติมต่อเติมทำโรงจอดรถใหม่ลาดพื้นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดินสำนักงานออฟฟิศและร้านค้าเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าใครที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษนะคะและในระยะนี้ทำงานหนักทำงานเยอะค่อนข้างเหนื่อยกลับกลายเป็นว่าจะส่งผลที่ดีต่อดวงชะตาค่ะเพราะการที่ดาวพระจันทร์มาอยู่ในเรือนอริซึ่งนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนของอุปสรรคอุปะแปลว่าใกล้ศักหมายถึงสวรรค์นั่นหมายความว่าใกล้สวรรค์ใกล้หนทางที่จะสำเร็จอยู่บนเส้นทางที่จะสำเร็จแล้วนั่นเองค่ะงานคุณจะหนักขึ้นงานคุณจะเยอะขึ้นมีเรื่องที่ต้องคิดมีเรื่องที่ต้องเครียดมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจมีเรื่องใหญ่ๆที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงชาวลัคนาราศีเมษต้องพยายามระมัดระวังและรอบคอบให้มากขึ้นนะคะท่านใดที่เป็นนักเรียนนักศึกษากำลังเล่าเรียนอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้ทำเรื่องเกี่ยวกับการศึกษามีเกณฑ์ที่จะได้สอบได้ประเมินได้แข่งขัน มีเกณฑ์ที่จะข้องเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาด้วยเช่นเดียวกันค่ะเหนื่อยหน่อยนะสำหรับใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอาจจะต้องอ่านหนังสือเยอะขึ้นแบ่งเวลาให้ถูกแบ่งเวลาให้เป็นใครที่ไม่ได้อยู่ในวัยนักเรียนนักศึกษาเป็นวัยทำงานก็จะเหนื่อยในเรื่องของการทำงานค่ะบางคนเร่งสร้างผลงานเพื่อที่จะได้ปรับเงินเดือนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมันเป็นช่วงที่ต้องมีอะไรมาแลกอ่ะคุณต้องทำงานอย่างหนักเพื่อแลกกับผลตอบแทนคุณต้องทำแบบประเมินอย่างหนักหรือว่าทำผลงานอย่างหนักเพื่อที่จะต้องแลกกับการปรับขั้นปรับตำแหน่งเพื่อที่จะมีการ ถูกเชิดชูในวงการในสายงานของคุณแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะชาวลัคนาราศีเมษอาจจะต้องเหนื่อยก่อนจึงจะมีความสำเร็จตามมานั่นเองค่ะแต่ผลงานของคุณก็จะก่อเกิดเป็นลาภเป็นผลให้กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นตั้งใจโฟกัสไปที่เรื่องของการงานได้เลยมันจะมีมุมที่ดีเข้ามาค่ะพอในวันที่8เมษายนดาวพระศุกร์ก็จะโคจรเป็นเกษตราธิบดีซึ่งดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะก็จะส่งผลดีในเรื่องของการเงินการทองมีเงินไหลเข้ามามากขึ้นแต่รายจ่ายก็เยอะนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเจอกับของเสียของพังด้วยท่านใดที่มีคู่มีแฟนจะได้คุยกันปรึกษากันกับคนรักวางแผนในเรื่องของการแต่งงานแต่งการใครที่แต่งงานแล้วก็วางแผนในการมีบุตรมีลูกหรือวางแผนซื้อบ้านซื้อรถค่ะจะมีเกณฑ์ปรึกษากับคนรักมากขึ้นหรือมีกิจกรรมที่ทำร่วมกับคนรักหรือคู่รักของคุณมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ